ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกันร่วมสนับสนุนโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า การเดินทางของเรียลิตี้เกาะติดชีวิตคนเร่ร่อนที่ชื่อนักเคราผู้มีความใฝ่ฝันอยากผลิตรถตุ๊กๆจากกระป๋องที่ใช้แล้วเพื่อสร้างรายได้เลี้ยงชีพและกลับมายืนในสังคมได้อีกครั้งได้มาถึงช่วงสำคัญในการออกเร่ขายผลผลิตจากฝีมือและน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
แล้วตอนนี้คิดว่าพร้อมที่จะออกวางขายหรือยังคะ
พร้อมครับ
สนามหลวงยังคงเป็นย่านที่นักเคราคุ้นเคยและพร้อมที่จะเริ่มต้นการขายครั้งแรกของตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นคือนักเคราไม่ได้เปลี่ยนแปลงบุคลิกตัวเองในเรื่องของการแต่งกายเสื้อผ้าที่ดูเก่าและสกปรกทรงผมและหนวดเคราที่เราพาไปแปลงโฉมก่อนหน้านี้ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่รวมทั้งความสะอาดจากร่างกายทั้งเล็บมือที่ดำสกปรกซึ่งเราไม่สามารถบังคับให้นักเคราทำบุคลิกให้สะอาดเหมือนคนธรรมดาปกติได้เพราะเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจในความอยากจะเป็น
นี่คันนี้ วิ่งเลยวิ่งเลย
ไปไม่ทันนี่มันพับไม่ทัน
อ่ะ ทานเอาสิเอาเลย เอาเลยนะคะ
รถตุ๊กๆคันแรกผลงานของนักเคราได้ออกเดินทางสู่ลูกค้ารายแรกแล้วค่ะ
คนเร่ร่อนเขาเลิกเป็นขอทานแล้วค่ะเขาทำกล่องขายไปช่วยเขาซื้อหน่อยไหมคะ กล่องละ 100
ช่วยหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยครับ
ช่วย คนเร่ร่อน
น้องพีครับช่วยหน่อยครับ
แม้จะถูกปฏิเสธด้วยสาเหตุใดๆก็ตามเราก็ยังคงเป็นกองเชียร์เพื่อให้นักเราได้ขายสินค้าที่ทำด้วยมือของตัวเองกับลูกค้าที่ขับรถมาติดไฟแดงคนต่อไป
ช่วยเขานิดนึงจากรายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริตค่ะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> รู้จักด้วย
เขาหนูทำให้เขามีอาชีพแล้วเขาเลิกขอทานแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ขอให้รวยขอให้รวยช่วยเขาหน่อย
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอให้มีความสุขนะคะ เป็นคนดีของสังคมนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวยจังเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วยหน่อยนะครับ
และหนูการันตีนี่ค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่ทำไมถึงช่วยซื้อคะ
นะครับ
ก็เห็นจะเลิกขอทานมาประกอบอาชีพก็ช่วยเขาซื้อหน่อยจะได้อุดหนุนกันเนาะ
ขอให้พี่เทา
ค่ะ
ทำมาค้าขึ้นนะครับ แล้วก็แล้วผมว่าเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับ
ครับผม
ที่คนอีก ได้ช่วยตรงนี้พี่เขาและแกก็จะได้มีความสุข ในชีวิตต่อไปครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอให้พี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
มีความสุขเป็นร้อยเท่าพันทวีค่ะ เขาเลิกขอทานแล้วค่ะโอ้โห ไม่มีพอเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ทำไมถึงช่วยให้เขาตั้ง 500อะคะ
ในชีวิตของผมครับ
ครับเพราะคนทุกคนย่อมมีโอกาสครับครับถ้าเราไม่ให้โอกาสวันนี้เราเมื่อไหร่เขาจะได้โอกาสโอเคนะครับขอบคุณครับ
เป็นไงนะคะรู้สึกยังไงบ้างทุกคนช่วยเหลือขนาดนี้ค่ะ
ภูมิใจมากที่สุดครับ
ค่ะ
จากที่ผมไม่มีโอกาสที่จะเกิดขนาดนี้ตอนนี้ผมเกิดแล้วครับ
มั่นใจเหรอคะว่าเกิดแล้ว
มั่นใจครับ8 9 10 1,000พอดีครับ
จากเศษกระป๋องซึ่งดูแล้วไม่มีค่าในสายตาของคนที่ดื่มน้ำเสร็จใช่ไหมคะแต่มันมีค่าและมีประโยชน์สำหรับนักข่าวมากวันนี้นักข่าวสามารถนะคะจะสร้างรายได้จากกระป๋องซึ่งวางอยู่แค่เป็นรถตุ๊กๆแค่ไม่กี่คันวันนี้นักข่าวได้ตั้ง1,000 บาทเลยนะคะ
ความยินดีบวกกับความปลื้มปิติที่เราได้ช่วยเหลือและปูทางสู่ฝันของนักเราเป็นผลสำเร็จนั้นไม่สามารถวัดได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจคือการให้โอกาสคนที่พร้อมจะสู้ชีวิตและเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นแม้ครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นแต่ความสำเร็จสู่จุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้นั้นก็ต้องแล้วแต่ตัวนักเราว่าจะเดินต่อไปอย่างไร
พี่ตาพี่หญิงทั้งสองคนเนี่ยครับเป็นผู้มีพระคุณกับผมซึ่งช่วยเหลือผมทุกสิ่งทุกอย่างผมขอขอบคุณมากครับ
สัปดาห์หน้าพบกับเรียลิตี้คนเร่ร่อนที่ได้โอกาสใต้สะพานพุทธกับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยากจะวิ่งตามฝันของตัวเองในการเป็นส่วนหนึ่งของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุดขีดอย่างหญิงลีห้ามพลาดค่ะ และนี่คือคนต้นแบบคนที่2ที่เราส่งเขาจนถึงฝั่งฝันจนสำเร็จนะคะเป็นความภาคภูมิใจของรายการเป็นอย่างยิ่งเลย